สบายดี สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อ มาเบิ่งเด้อ มื้อมื้อนี้มาคั่นส้มผักมื้อนี้น่ะ มาคั่นส้มผัก ไปตลาดเอเชียมา ไปตลาดเอเชียมากะ ซื้อผักมาคั่น ตอนผักงามๆหั่นบ่ได้คั่นดอกพี่น้องเอ้ย ตาลอด ผักจนเริ่มมาดเริ่มหยังแล้วจึงได้มาคั่น เอามาเบิ่งนำกันเนาะเหลืองก็คั่นตามเหลืองนี่แหละ <laughs> เหลืองก็คั่นตามเหลือง ดอง ก่อนสิเบิ่งวิดีโอก็กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศส คั่นเกลือซะก่อน อืมเป็นตาแซ่บตาแซ่บผักเขียวเขียวเอาเฮ็ดไปแล้วก็ถ้ามันร้อนมันก็ได้กินไว้พ่อแม่พี่น้อง
มาอีกบอกก็ไผ่อะ
ส้มผักกาดอยู่ฝรั่งเศสเด้อพี่น้องเด้อส้มผักกาดอยู่ในฝรั่งเศส ผักกาดงามงาม เป็นตาแซ่บตาแซ่บ สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสมักกินส้มผัก <laughs> มักกินผักดอง เลยเฮ็ดกินเอง ผักอยู่ฝรั่งเศสก็แพงๆนะผักกาดนี่แพง เฮ็ดจั่งใดมันมักเด้ มันมักก็เอามากินล่ะ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว เครื่องปรุงก็มีอยู่ มีแต่เกลือกับอันผงชูรสเท่านั้นล่ะ ได้ละ คั่นหน่อยหนึ่ง นี่ได้แล้ว เนี่ยผักเต็มกะละมังสิได้อยู่ส่ำนี้ล่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ผักงามงาม มาล่ะ หน้าตาสีประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำซาวเข้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาแต่น้ำมัน เอาเข้าลงใส่น้อยหนึ่ง มาละ เนี่ย คั่นออกมาก็สิได้เหลือเท่านี้แหละ คั่นออกมาก็ได้ ประมาณสามสี่มื้อก็ได้กินละ คันผู้ใดมักส้มก็ไว้หลายมื้อแด่ สำหรับสาวลาวสามสี่มื้อก็กินได้ละ นี่ เรียบร้อย หน้าตาสิอยู่ประมาณนี้เด้อ อุปกรณ์ของเพิ่น อ่านะ โอ้ยอีกสองสามมื้อก็ได้กินแล้วนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอากาศมันร้อน อีกสองสามมื้อก็ได้กินแล้ว ปิดให้แน่นปิดให้สนิท นี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้ งามงาม แล้วเราก็ปิดใส่ฟิล์มไว้ แล้ว สามมื้อประมาณสามมื้อก็ได้กินรสนี่ เรียบร้อยแล้ว นะ หน้าตาก็สิเป็นอย่างซี่ น้อยเขาก็ได้กินแล้วอีกสองสามมื้อ อีกสองสามมื้อพ่อกัน พ่อแม่พี่น้องอยากนำเสนอ บักฮุงหน่วยงามงามอยู่ฝรั่งเศสบักฮุงหน่วยบักใหญ่บักฮุง เบิ่งดูดินะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ บักฮุงโลหนึ่งแปดยูโรเด้อพี่น้องเด้อ แม่นปอกปอกเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เลยอย่าเอามาให้เบิ่งไปตลาดมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพริกซอยเดนนะ ตายตายงามงามบักพริกอยู่ฝรั่งเศสเขาเจ้าปลูกเอง เขาเจ้ามาขายโลหนึ่งสิบสามยูโร งาม แล้วเราก็มาล่างล่างเสร็จแล้วแล้วก็สิมาเด็ดมาเด็ดพริกเด็ดเด็ดแล้วก็เทใส่ตู้แข็งไว้เพราะว่า เอาไว้กินเป็นปี งามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บเพราะว่ามีแต่ช่วงมันสิมีแต่ช่วงเดือนแปดกับเดือนเก้าแค่นี้ล่ะนอกนั้นแล้วสิบ่ได้แล้วมันสิมันสิเข้าหน้าหนาวถ้าอันบักเพชรนี่เขาจะปลูกได้แต่ยามหน้าร้อน พอมีซี่อันสาวลาวก็ซื้อไว้เลยซื้อไว้เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้ไว้กินเป็นปี เป็นตาแซ่บตาแซ่บ นะสามโล ซื้อสามโล ภูมิใจนำเสนอ มะเขือเทศนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง มะเขือเทศ มะเขือเทศส้มตำอ่ะเฮาหั่นน่ะ แซ่บแซ่บน้ำแจกจั่วจั่วอยู่พุ่นใด เออ ถุงหนึ่งสามยูโร น่ะโอ้ย สาวลาวมักหลายพริกนี่แต่ว่าก็กินพริกบ่ได้ดอกแต่ว่าเห็นแล้วแหกสะอ้อนสะอ่อน เห็นแล้วสะอ่อนก็เลยว่าซื้อไว้ ก็กินเผ็ดกิน กินเผ็ดบ่ได้หลายแต่เป็นคนมักซื้อ อันนี้สิไว้กินสดๆตัวนี้นะและสองอันนี้สิไว้ ใส่ตู้แข็ง เพื่อว่าหยังเพื่อให้มันกินโดนกินหยังได้ เอาเนาะ อันนี้แม่นแม่นล้างแล้ว ล้างพึ่ง พึ่งแดดให้แห้ง พึ่งแดดให้แห้ง สาวลาวก็สิมาเด็ดพริกเด้อบาดนี้ เด็ดพริกก่อน สิเด็ดพริก มาเด้อไทยพี่น้องเด้อมานั่งเด็ดพริกนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ มานั่งเด็ดพริกนำกัน นี่ล่ะเด็ดใส่นี่ล่ะ เด็ดเด็ดเป็นขวดจั่งซี้ไว้ แล้วก็ไปใส่ตู้แข็ง เด็ดจั่งซี้ ไปใส่ตู้แข็ง แล้วมันได้กินเป็นปี โอ้นางเด็ดเบิดคืนแล้วล่ะมื้อนี้มาเด้อมาเด้อมาเด็ดพริกซอยแด่ <laughs> สาวลาวน่ะมักมัก มักของอาหารบ้านเฮา อึ๊บมาละ เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะซั่นกะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เด้อ เออ แล้วเราก็มาติดตามเบิ่งว่า สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสใช้ชีวิตแบบใด มีอาหารกินหยังแด่ส่วนหลายก็สิเว้าเรื่องแนวอยู่แนวกินการไปการมาการเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์ว่าอยู่เมืองฝรั่งเศส เขาเจ้าใช้ชีวิตแนวใดคนลาว จ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ไทยพี่น้องมาเบิ่งดูพริกนี่นะ พอเด็ดแล้วล่ะ อืมสิเอาใส่ตู้แข็งนะบาดนี้ไทยพี่น้อง สิเอาใส่ตู้แข็งไว้ไว้กินโดนๆ ไว้กินโดนๆ สั่งมาสามโล สั่งมาสามโลแล้วบัดทีนี้ก็เอาจงไว้กินสดแด่อันนี้สิเอา สาวเก๋สิเอาเข้าตู้แข็งนะจ้า เอาไว้กินยามหน้าหนาวยามมันบ่มีช่วงนี้มันหน้าร้อนเขาเจ้าเอามาก็ซื้อไว้นะจ้า เดี๋ยวสิไปเก็บใส่ตู้เย็นกันตู้แข็งก่อนเด้อจ้า ปาโธ่พี่น้อง จั่งใดสิมีบ่อนให้พริกเฮาบาดนี้เนาะ ปาโธ่ปาโธ่ นึกว่าตู้แข็งสิบ่มีหยังพู้นน่ะ พู้นน่ะ พิซซ่งพิซซ่าก็มีเบิดโอ้ไทยพี่น้องเอ้ย คือบ่มีบ่อนให้พริกลงแล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดพริก สิพยายามจัด ตู้แข็งก็น้อย สาวเก๋น่ะมักกินแต่ปลาซื้อปลาไว้เต็มตู้แข็ง เดี๋ยวสิมาจัดกันใหม่เบิ่งแล้วก็สิเอาพริกลงไว้นี่ล่ะลองเบิ่งว่าสิมีที่บ่สิลองจัดใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปสิมีที่มีทางให้บ่ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าโอ้จักอิหยังเป็นอิหยังบาดนี้ จักปูจักปลาสะ ระเนระนาดบาดนี้ ต้องหาที่ให้ได้ ต้องหาที่เอาพริกลงให้ได้เลย เอิบเอาลงไป อ่าละ หย่อนลงไป เพราะว่าสิเอาไว้กิน หลายเดือน ฮึบพุ่นน่ะ ให้มันไปมุดอยู่หลุมพุ่น สาวเก๋ก็มักมักปลานี่ปลาจนเต็มตู้เต็มตาง เหลืออีกถุงหนึ่งเอาลงไป ชีวิตคนอยู่เมืองนอกไทยพี่น้องเอ้ย ของอีหยังเพราะว่า ของสิไปซื้อบ่อยๆก็ซื้อบ่ได้จ้ะ ได้ที่ บักพริกพริกเฮาละ อืม ไว้ใส่บานนี่ โอ้ยของคือหลายแท้เนาะไทยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ปลานี่ ปลา จับเองถ่ายเองมันก็เลยเป็นสั่นๆ สาวเก๋มักมักกินปลา สาวเก๋มักกินปลาก็เลย ปลาก็สิอยากเต็มตู้หน่อยหนึ่งโอ้ยถ่ายเอียง มึง จัดหลายเทื่อก็ได้หลายบอน นี่มันปลานิลบ้านเฮานะจ๊ะตัวนี้แม่นปลานิลบ้านเฮา ตัวนี้มันพวกปลาบาก ปลาของฝรั่งเศสอันพวกนี้ตัวอยู่ในถุงนี้มันของมาจากเมืองไทยจ้ะ ไปซื้ออยู่ร้านอินเดียร้านอินเดียเขานำเข้า ร้านอินเดียเขาเอาเข้ามา จัดหลายเทื่อก็ได้หลายบอนยังอีกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันมันกุ้งจ้ะ กุ้งที่เป็นของประเทศใด เทื่อก็มาจากเวียดนาม นี่ จัดไปจัดมาจัดมาจัดไปได้บอนแล้วเด้ พิซซ่าของน้องสาวเพิ่นมักกิน อ่าล่ะเต็มตู้พอดีไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ จะว่าเต็มปากจะรอ ยังอีกอยู่บ่บัดนี้ เอ้ยของหมดละอ้าว โอเค ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้สาวลาวในต่างแดนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบใจหลายๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย